นะครับ ทีนี้ มาถึงเรื่องการ rigging นะครับ ก็คือ เอ่อต้องบอกก่อนว่าผมได้ทำการปรับเปลี่ยน ตำแหน่งของขาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตรงขาตรงตรงโคนขาตรงนี้ด้านบนตรงนี้มันจะเฉียง กับลูกบอลเล็กน้อยนะครับ ลูกบอลไม่ได้มี ลูกบอลไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมุนนะนะครับ แค่ ย้ายตำแหน่งของตัว ตัวขามาทางด้านข้างนิดๆแบบนี้นะนั่นเองแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะประมาณนี้มากกว่านะครับจอย ทีนี้ผมจะปรับตำแหน่งของขานิดนึงให้มันงอ ตอนนี้มันตรงนะครับผมเช็คแล้วว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดมันตรงมากเวลา rig แล้วมันจะเพี้ยน เราต้องให้มันงอนิดๆนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการก็คือเราทำงี้ครับก็คือ กดแท็บเข้า Edit Mode นะครับ จากนั้นกด Shift คลิกขวาให้ ทรี ดี Cursor อยู่ตรงกลางแล้วอยู่ตรงกลางทรงกลม Ctrl L แล้วก็เปลี่ยนให้ Pivot Point เป็น ท รี ดี Cursor นะครับ แล้ว Rotate ไปอย่างนี้นิดนึงครับ Ctrl Select ให้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แบบนี้ แล้ว Rotate นิดนึงครับ แบบนี้ Ctrl L ครับ แล้วก็ชิปคลิกขวาที่ จุดหมุนครับ แล้วก็ rotate นิดนึงครับแบบนี้ อ่าจากนั้นก็ select ลงกลมครับ ให้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ จากนั้นกด G กด Y ครับ เลื่อนมานี้ ประมาณนี้นะครับ ให้มันงอเท้านิดนึงนะครับ ให้มันงอขานิดนึง ไม่งั้นมัน เอ่อ ไม่งั้นจะเพี้ยนนะครับ อย่างนี้ โอเคนะครับ ทีนี้ต่อมา เราจะเริ่ม rig กันนะครับ การ rig จริงๆง่ายมาก ถ้าเกิดเราใช้ ตัว Meta Rig ตัวนี้นะครับ มันจะง่ายมากนะครับ วิธีการก็ง่ายจริงๆ ทีนี้ผมจะปรับสเกลนิดนึงเพื่อจะได้ดูว่าจะได้อธิบายอะไรบางอย่างครับ อย่างนี้ อ่าทีนี้เรากด Shift A นะครับ เราจะ rigging เราจะเอา Meta Rig เข้ามาตรงนี้นะครับปึ๊บ อุ้ย กด Shift C ก่อนนะครับ ให้ ท รี ดี Cursor อยู่ตรงนี้ จากนั้นกด Shift A นะครับ แล้วก็ใช้ Meta Rig เข้ามา Meta Rig นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสังเกตดูว่าทรงกลมของเราเนี่ย มีลักษณะของขาเนี่ยมัน เหมือนมันสูงเท่าคนไม่ได้นะครับ เนี่ยเราจะย่อขนาดมันนะประมาณนี้ ให้เท่ากับสะโพกนั่นเองนะครับ ให้ประมาณสะโพก อ่าเอาพอคร่าวๆก็ได้ครับประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ กด Ctrl A Apply All เลือกที่ตัวกระดูกนะครับ กด Tab นะครับ เข้า Edit Mode Select All นะครับ กด A นะครับ Select All จากนั้น Delete Delete ให้หมดครับ จะเหลือแค่ Origin ตรงนี้ เราจะทำการสร้างกระดูกขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ตรงนี้ เราจะใช้กระดูกตัว เอ่อ spin เอ่อ เป็น spin basic spin ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า ใช้ basic basic pivot ใช่ เราใช้ basic pivot นะครับ แล้วก็จะใช้ basic เอ่อ basic ไม่ใช่ basic คือเอ่อ skin anchor นะครับ อันนี้ แต่ก่อนก่อนก่อนอื่นเราก็ทำการย้ายกระดูกตัวนี้ก่อนนะครับ ให้ไปอยู่ตรงกลางของทรงกลมให้ได้มากที่สุดนะครับ สูงเข้าไป แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นตัว control จุดหมุน อ่า ต่อมากดเลือก เอ่อ skin anchor นะครับ กด add เข้าไปครับ จะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นตัวเหมือนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นกำหนดตำแหน่งของมัน กด G กด Z นะครับ เลื่อนลงมา ให้อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ แบบนี้ อ่า จากนั้นเสร็จแล้วปั๊บนะครับ เราก็มาที่บอลมาที่เล็กนะครับ นี่ลิมเล็ก แล้วก็กดแอปนะครับ อย่างนี้ แล้วก็สเกลกัน กด S scale เดี๋ยวเราเลื่อนนะครับ ตำแหน่งต่างๆ ให้ตรงกับตำแหน่งของจุดหมุนนะครับ ของทรงกลมตัวนี้ นั่นเอง นี่ด้วยนะครับ ข้อเท้าด้วยนะครับ แล้วก็ปลายเท้านะครับ ยกไปทั้งปลายเท้าก็ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับ อันนี้เท้าพลิกนะครับ การพลิกเท้าซ้ายขวา ตัวนี้ อ่า เราก็ทำการย้ายก่อนครับ กด G กด Y เอ้ย โทษทีกด X นะครับ เข้าไปอยู่ตรงกลาง G X แบบนี้ครับ อ่า ต่อมาไอตัวพลิกเท้าซ้ายขวาตัวนี้ครับ ทำการกด S กด X Scale นะครับ ให้มันอยู่ขอบของขอบขอบเท้านะครับ อย่างนี้ นี่ด้วยนะครับ จุด G กด X นะครับ ให้ให้แหลมมันไปอยู่ตรงขอบเท้าอย่างนี้ แบบนี้ อย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ Copy อีกอีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้นะครับ เราทำการกด เราเลือกทั้งหมดของเท้า จากนั้นกด Shift D นะครับ จากนั้นคลิกขวา ทีนี้เปลี่ยน Pivot Point ให้เป็น ทรี ดี Cursor ตัวนี้ กด Ctrl M ทำการ Mirror นะครับ เดี๋ยวจะเกิดการ swap เกิดการ flip กันนะครับ ไปอีกด้านหนึ่ง กด M เสร็จ กด X ครับ Enter ก็จะได้อีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ ทีนี้ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ กด เอฟ สอง นะฮะ เปลี่ยนชื่อ ลบตัวเลขไป เปลี่ยนจาก L เป็น R นะครับ เอฟ สอง นะครับ เปลี่ยนจาก L เป็น R แบบนี้ครับ เอฟ สอง ครับ เปลี่ยนจาก L เป็น R เอฟ สอง นะครับ เปลี่ยนจาก L เป็น R เอฟ สอง นะครับ เปลี่ยนจาก L เป็น R เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ต่อมาเราทำการสร้างอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น bone อันนี้เป็น point เป็น pivot นะครับ pivot จะเป็นลูกของตัวนี้นะครับ ลูกของตัวนี้ ส่วนขาสองข้างเป็นลูกของตัว pivot โอเค เลือกขาสองข้างนะครับ กด Shift เลือกขาสองข้าง แล้วก็ไปเลือก pivot กด Ctrl P แล้วก็เลือกให้เป็น parent กันแบบ keep offset นะครับ มันจะอยู่ที่เดิม ตัว pivot นะครับ กด Shift แล้วเลือกที่ตัว bone นะครับ กด Ctrl P นะครับ แล้วก็ keep offset เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ เสร็จแล้วก็กดแท็บเข้า Object Mode กด Ctrl A Apply All ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราทำการ generate rig แบบนี้ กด generate rig นะครับ ถ้าดูไม่ทัน อย่างนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้ว เรากดแท็บเข้า Pose Mode นะครับ เราก็สามารถที่จะเช็คได้นะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นเพราะ pivot point เป็นที่ ทรี ดี cursor นะ ให้เป็น manage point อ่า ไอตัวนี้มันมันเล็กไปเนาะ เราจะต้องการให้มันใหญ่ cover cover นะครับ แล้วก็กด G กด Z นะครับ เลื่อนขนาดขึ้นมา กด Tab กลับมา pose mode อ่า แล้วก็ปรับขนาดให้ใหญ่ครับพี่ครับ กด Tab เข้า pose mode อย่างนี้ เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ตัว control แล้วนะครับ ส่วนตัวกระดูกตัวเดิมนะครับ ตัวที่เป็นเอ่อเป็นต้นแบบก็ให้ไฮไปก็ได้นะครับ ปิดตาไป ก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจะทำการ rig นะครับ อ่าเราจะทำการ rig มัน เราก็เลือกที่ตัว character นะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ ตัว character ของเราให้ให้นั่นให้หมดนะครับ จอยให้เป็น object เดียวกันให้หมดนะ Ctrl J กด Ctrl J จะเป็นการจอยนะครับ เรียกวัตถุที่ต้องการจอยให้เป็นวัตถุเดียวกัน จากนั้นเลือกที่ตัวตัวกระดูกตัวตัว character แล้วกด Shift เลือกตัวกระดูกกด Ctrl P แล้วก็อ่าโทษทีกด Ctrl A apply all ให้หมดซะก่อนนะครับ เพื่อความเอ่อเพื่อให้แน่ใจว่ามันนั่นนะครับเอ่อ origin มันมีการหมุนหรือมีการเปลี่ยนสเกลอะไรต่างๆ เราจะได้ไม่ไม่ไม่เพี้ยนนะครับ รู้สึกว่าตัว main root ตรงนี้มันใหญ่ไป เรากด Tab เข้า edit mode ทำเหมือนกันนะครับ กด G กด Y ครับ เลื่อนให้เล็กลงครับ G Y แบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ กด Ctrl A กด Tab เข้า Object Mode กด Ctrl A Apply All เลือกวัตถุ กด Ctrl A Apply All อย่างนี้นะครับ จากนั้นเลือกที่ตัววัตถุเลือกกด Shift เลือกกระดูก กด Ctrl P แล้วก็กดเลือก with automatic นะครับทำการ parent set parent แบบ with automatic weight อย่างนี้นะครับ จริงๆยังไม่เสร็จนะครับ แต่เรามาเช็คดูก่อนนะครับ กดแท็บเข้า pose mode นะครับ เราลองอะไรสักอย่างดูนะนะครับ อย่างนี้ อ่า นะครับ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะทำการเวทใหม่นะครับ เราเลือกที่ตัวกระดูก เอ้ย เออ ใช่ ตัวกระดูก แล้วกด Shift เลือกที่ตัว เอ่อ เอ่อ character นะครับ กดแท็บเข้า weight paint นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ดูว่ากระดูกชิ้นไหนที่เราจะต้องเวทให้ถูกต้องนะครับ ตัวนี้นะครับจะต้องเป็นทั้งตัวเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จะต้องเป็นลูกมันทั้งหมดของนี่นะฮะ มันจะมี thigh แอล อาร์ มี thigh คือไอกระดูกท่อนบนนะครับ กระดูกท่อนล่างนะครับ แล้วก็ shin นะครับ ก็คือกระดูกท่อนบนกับกระดูกท่อนล่างเหมือนกันนะครับ อย่างนี้ ไอไอตรงนั้นอะผมว่ามันได้แล้วที่ที่ดู แปลกๆน่าจะเป็นเท้ากับปลายเท้าอะไรมากกว่า ปลายเท้าได้ครับปลายเท้าได้ โอเค ได้อยู่นะฮะ โอเคนะครับ ที่มีปัญหาก็น่าจะเป็นตัว วงกลม นะครับ วิธีการคือเราทำการกดแท็บเข้า เราเลือกที่ตัว character นะครับกดแท็บเข้า edit mode ไปเลย ทีนี้เราเลือกส่วนของ วงกลมทั้งหมดเลย เลือกแค่ทั้งหมดบางส่วนนะครับกด Ctrl L นะครับจะได้มันก็จะเป็นการ select element ทั้งหมดให้ ทีนี้ต่อมาเราก็ทำการ ดูให้รู้นะครับตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ก็คือมันจะมีอิทธิพลบางอย่างอยู่นะครับเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงท้ายนะครับก็ remove ไป ท้ายนี้คือขาอ่อนนะครับ ขาต้นบนนะครับชินนี่ครับก็หน้าแข้งนะครับ ขาท่อนล่าง ฟุตเท้านะครับ remove ไป โทนะครับปลายเท้าครับ อันนี้ข้างขวานะครับ ทางขวานะครับ ไทชินฟูโทไทไทชิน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 ทูโท อ้าว เดี๋ยวนะ โอเคงั้นทีนี้เราต้องมาดูว่า ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ control เนี่ย control ก็ไม่สามารถที่จะเห็นไหมไป control อะไรมันได้แล้วเพราะว่ามันถูกลบไปหมดแล้วนะครับแสดงว่า ไอ้ตัวนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนที่มันไม่ได้ถูกนั่นไว้นะครับเราก็ไปดูที่ layer นะครับ ไม่มีเห็นไหมไม่มี layer อ่า อันนี้เป็น org pivot นะครับ เป็น bone นะครับอันนี้เราจะใช้ bone สองตัวนี้แหละนะครับ ให้ตัว bone กับ pivot เราต้องให้ไอ้ตัวเนี้ย อ่า เป็นลูกของ pivot นะครับ เนี่ยถูก parent ด้วย pivot เราก็ทำการ select control L อย่างนี้นะครับ เอาใหม่ อ่า อ่า เรา select แล้วใช่ไหม แล้วก็กดบวกครับ อยู่ในกรุ๊ปตัวนี้ครับ แล้วกด assign ไปก่อน อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่กระดูกตัวนี้ กด เอฟ สอง copy ชื่อกระดูกมันมาครับ Ctrl C น่าจะได้นะ ผมคิดว่านะ ดับเบิลคลิก Ctrl V copy ไปเลยครับ ปั๊บ อ่า เราลองเคลื่อนที่ดู อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ เอฟเฟกต์มันไม่ให้นะ ไม่ยอม F โอเค เอฟเฟกต์ไม่ยอม โอเค งั้นเราจะให้ตัวนี้แทน เราจะให้ตัวนี้เป็นแทน ตัวนี้เป็น pivot นะครับ อ่า แล้วก็กด เอฟ สอง ครับ Ctrl C ให้จะให้มันเป็นลูกของ pivot แทน ปุ๊บ ลองดูซิได้ไหม ไม่ได้เช่นกัน ไม่เป็นไร เราใช้วิธีเวทเอานะครับ เวทเอา แล้วดูว่ามันออกไหมนะครับ ลบไอตัวนี้ก่อนที่เราสร้างใหม่ครับ ครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็เลือก แล้วก็กดแท็บ กดแท็บไปที่ Weight Paint นะครับ โทษที เราให้เป็น in front ก่อนนะครับ Viewport Display in front อย่างนี้ กดแท็บ Weight Paint คลิกที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่อ pivot pivot โอเค ถูกต้อง เราเพจเลย อย่างนี้ เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ assign เข้าไปเลย กดแท็บ พอเรา paint ใช่ไหม weight paint อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ พอเรา paint นิดหน่อยมันก็จะมีชื่อออกมา กดแท็บเข้า edit mode แล้วก็ assign เข้าไป ลองกลับไปที่ weight paint นะครับ ตอนนี้แดงแล้วเห็นไหม แล้วก็ลองดูดิว่ามันหายไหมครับ ไม่หายนะฮะ อาจจะต้องสร้างกระดูกเพิ่มนะครับ โอเค สร้างกระดูกเพิ่มแล้วกันนะครับ แก้ปัญหาไป delete ไปก่อน จะต้องสร้างกระดูกเพิ่มนะครับ ไม่เป็นไรครับ มันปัญหาเล็กน้อยมาก กด กดแท็บเข้า edit mode นะครับ กด Ctrl A นะครับ กระดูกชิ้นนี้ก็มาแล้วนะครับ อันนี้เขียนว่า spin แล้วกัน เอฟ สอง เป็น spin Enter นะครับ กด G กด Z นะครับ ตัว spin ตัวนี้ อยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นลูกของ เอ่อเป็นลูกของ pivot นะครับตัวนี้ กดที่ตัวนี้แล้วกด shift คลิก pivot นี่ pivot กด shift อ่า นะครับ เอา pivot ออกก่อน กด H hide pivot ก่อน ให้เหลือแต่ org ครับ กดตัวนี้ กด spin นะครับ กด shift เลือก org pivot กด Ctrl P แล้วก็ keep offset นะครับ ตัวนี้จะตาม pivot โอเค ตัวนี้ ตัวนี้จะให้มันไปอยู่ใน layer นี้ layer เดียวกับขา กด M แล้วก็ให้ไปอยู่ layer นี้ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ อ่า ทีนี้ก็กด Tab เข้า Weight Paint โทษที เลือกกระดูกกด Shift เลือก เอ่อตัว Character กด Tab เข้า Weight Paint แล้วก็ กด Alternate A นะครับ ถ้ามัน select อยู่ deselect ไปก่อน แล้วคลิกกด Shift คลิกซ้ายนะครับ เลือก จากนั้นก็ Paint สักหน่อยนะครับ ก็ spin จะออกมาแล้ว ทีนี้กลับมากด Tab เข้า Edit Mode นะครับ แล้วก็เลือกที่ตัวเอ่อ เอ่อ vertex ทั้งหมดของตัว body ของมันนะครับ จากนั้นกด assign เข้าไป กด Tab เข้า Weight Paint แดงไหม แดงหมดแล้ว ดูดิว่าได้ไหมนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เนี่ย โอเค นะฮะ ก็เป็นอัน rig เสร็จนะครับ กระดูกชิ้นนั้นน่าจะ ถูก ให้ จำกัดนะครับ อะไรสักอย่างอยู่นั่นเองนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ จริงเคยรู้นะ แต่จำไม่ได้ น่าจะเป็นเรื่องของ layer ตัวนี้นะครับ เป็นการ บัง effect deform อะไรบางอย่างเอาไว้นั่นเอง เนี่ยมันต้องอะไรสักอย่างตรงนี้นะฮะ อาจจะเป็นอันนี้ก็เปล่า ตัวนี้ชื่อ root ชื่อ bone เนี่ย อืม มันน่าจะเป็น property ในนี้แหละนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออันไหน อันนี้เราเสร็จแล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมอยากรู้ว่ามันถูกล็อกอะไรบางอย่างที่ไม่ให้ทำการ set parent weight อะไรเลยได้นะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเกิดทราบช่วยบอกด้วยนะฮะ แต่น่าจะ น่าจะหน้านี้ น่าจะหน้านี้นะ Relation โดนล็อกอะไรบางอย่าง โอเค อืม มันจะมีตัว protect layer อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ เราปิดไอ้หน้านี้ไป เราปิด layer นี้ออกไป ก็จะเหลือแค่ control เราก็สามารถที่จะทำ เอ่อ animation มันได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวได้เจอ animation ตัวต่อไปกันนะผม สวัสดีครับ